สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทย ครูตาลจะมาสอนเรื่องการใช้ถ้อยคำสุภาพค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปทำความรู้จักกับคำสุภาพก่อนว่าคืออะไร คำสุภาพนะคะก็คือคำที่ใช้เหมาะแก่กาลเทศะค่ะ กาลเทศะนะคะมาจากคำว่าการนะคะ ซึ่งแปลว่าเวลา ส่วนเทศะนะคะ แปลว่าสถานที่ เพราะฉะนั้นคำสุภาพคือคำที่ใช้เหมาะแก่เวลา สถานที่ และบุคคลนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะของคำสุภาพนะคะ จะต้องไม่เป็นคำห้วนหรือกระด้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เออ เปล่า และไม่เป็นคำหยาบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มึง กู พูดแล้วไม่มีความหมายหยาบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขี้กลากนะคะ ควรจะใช้แค่คำว่ากลากอย่างเดียวไม่ต้องมีขี้ค่ะ ไม่เป็นคำแสลงหรือคำคะนองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ซ่า มัน ไม่เป็นคำผวนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สวัสดี สวีดัตคำสุภาพนะคะยังแบ่งหมวดออกเป็นบุคคล การกระทำ ร่างกาย สัตว์ สถานที่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะ คำสุภาพในหมวดของบุคคลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำสุภาพของลูกก็คือบุตร คำสุภาพของพ่อคือบิดา คำสุภาพของแม่คือมารดา คำสุภาพของผัวคือสามี คำสุภาพของเมียคือภรรยา ต่อไปนะคะ เป็นคำสุภาพในหมวดของการกระทำค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คำสุภาพของกิน คือรับประทาน คำสุภาพของอ้วก คืออาเจียน คำสุภาพของฉี่ คือปัสสาวะ คำสุภาพของตด คือผายลม คำสุภาพของอึ คือถ่ายอุจจาระ คำสุภาพในหมวดของร่างกายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำสุภาพของหัว คือศีรษะ คำสุภาพของตีน คือเท้า คำสุภาพของตูด คือก้น คำสุภาพของนม คือหน้าอกค่ะ คำสุภาพในหมวดของสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำสุภาพของวัว คือโค คำสุภาพของควาย คือกระบือ คำสุภาพของหมา คือสุนัขค่ะ คำสุภาพในหมวดของสถานที่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำสุภาพของโรงพักคือสถานีตำรวจ คำสุภาพของส้วมคือห้องน้ำ คำสุภาพของท่ารถคือสถานีขนส่ง คำสุภาพของสนามบินคือท่าอากาศยานค่ะ ตัวอย่างนะคะ ฉันรู้สึกปวดหัวมากจนอ้วกออกมา คำสุภาพของหัวและอ้วกคืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ฉันรู้สึกปวดศีรษะมากจนอาเจียนออกมา เดี๋ยวเรามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เมื่อคุณครูนิดรู้ว่าเอมพูดโกหก จึงเรียกไปอบรมทันที คำสุภาพของคำว่ารู้ว่าและโกหกคืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เมื่อคุณครูนิดทราบว่าเอมพูดปด จึงเรียกเข้าไปอบรมทันที หลังจากที่เราเรียนกันจบแล้วนะคะ ครูตาลก็มีแบบฝึกหัดนะคะ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความหรือประโยคที่ใช้ถ้อยคำสุภาพ และทำเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ แล้วแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ แก้ไขเฉพาะถ้อยคำที่ไม่สุภาพให้เป็นถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หมาจรจัดอาศัยอยู่ริมถนน จากประโยคนี้นะคะ ควรจะทำเครื่องหมายถูก หรือเครื่องหมายกากบาทคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ควรจะทำเครื่องหมายกากบาทนะคะ เพราะมีถ้อยคำไม่สุภาพอยู่ในประโยค เพราะฉะนั้นเราจะต้องแก้ไขด้วยนะคะ แก้ไขเป็นสุนัขจรจัดอาศัยอยู่ริมถนนนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการทำแบบฝึกหัด ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาส่งครูตาลนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ